อร่อยไหมมะม่วง ไม่กัดใส่ปาก อันนี้กินแตงโม กินมะม่วง มะม่วงดิบมะม่วงสุกกินหมดเลย ดื้อ ดูดูดูทำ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  น้องบอสกินมะม่วง มะม่วงเปรี้ยวนิดนึงมันนิดนึงอร่อยไหมคะ เปรี้ยวไหมเนี่ยดูเขาดูหน้า
แล้วมันกินยังไง
ดูดเขาดูดค่ะเขาดูด
ไม่เคยหรือดูยูทูบแล้วกินได้
ได้มะม่วง
กินดูดูเนี่ยนะ
อืม
<laughs> แล้วถ้าเขาเผลอกัด
มีมีกัดแล้วก็กลืนเข้าไปด้วย
ฮะ ฮะไม่ติดคอเหรอ
ไม่ติด
แน่ มะม่วงให้กินทางนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ย ดูดค่ะ ดูดค่ะ <laughs> อะไรอ่ะอ๋อ อะไรคะ เสร็จเสร็จที่ดูดอ่ะเร็ว อ่ะอ่ะ